โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับสกูนะครับเรามาเล่น Survival ทุยเรามาเล่นเป็นอ่า Killer กันพ่องนะครับ อ่าตัวที่ผมใจก็เป็นอ่าลาลาบายนะครับ ตัวขวาน นอนไม่ไหว ดูจากทรงละ เหยื่อของเขาสี่คนนี้มีสองคนนะเป็นคนไทยอ่ะ น่าจะแม่น รีบๆกดซิพี่ใจร้อน ถ้าให้พี่รอนานเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็น อ่าโมลี่แดงนะ <laughs> โอเคก่อนพอกดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วไปพอกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในด่านร้านเก็บของเก่าออโต้ฮาเวน และลา เช็คก่อนเลยเราก็ไล่เช็คตามเครื่องก่อนเลยนะครับ ตอนนี้น่าบด้ามีใครเกิดใกล้เรา ด่านนี้ค่อนข้างกว้างนะผมว่า เดี๋ยวผมไปเช็คสองเครื่องนี้ก่อน เนียนหรือเปล่าสายเนียนหรือเปล่า ไม่มีนะแถวนี้ไม่มีนะ โอเคแถวนี้บ่มีสายเนียนนะ ไปดูตั้งหน้าเขาเลย ใจเย็นครับค่อยๆหา เอ๊ะ เครื่องนี้มันจะมีคนมาปั่นได้จะได้ หาเจอเหยื่อแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ้าว ทีเดียวล้มนะครับผมแล้วเขาก็เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง โอเค อย่าดิ้นไปเลยน้องหนู จะได้เจ้าก็ต้องไต่อยู่แล้ว เฮ้ย อ๋อเฮ้ยคนเดิมว่ะแม่นแม่นว่ะ ไอ้ล็อกเนี่ยคนหนึ่ง อีเนียมคนหนึ่งเลย เฮ้ยขวัญหมดว่ะ ซ้ำก่อนเดี๋ยวซ้ำก่อนอ่าฮ่า อ่าฮ่า คิดว่ารอดไหมอ่ะคิดว่ารอดไหมอ่ะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนแขวนก่อนนะ คานไปไหนแล้วนะ ขู่ไปไหนเนี่ยโอ้ยโมดิได้แล้วด้วยยังยังนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เขาเจ็บกันหมดละสาม กีรีกรุ๊ปอยู่นี่นะเดี๋ยวผมเอาขวานนั่น ต้องมีคนไปช่วยอยู่แล้ว เหมือนผมเห็นเจออยู่เคียงปุ้นคนหนึ่งนะ อยู่หลังหินเนี่ยคนหนึ่งผมจะแกล้งเป็นบ่เห็นนะ อะดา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  อุ้ยอือหือ โอ้ย ตายแล้วคนหนึ่ง จะอี้เขาห้องว่าเฝ้าวะกูคนผมก็บอกว่าเจ้าหมูมันอยู่ใกล้เนาะผมก็ไล่เจ้าหมูมันอยู่ใกล้ๆ ผมไม่ได้เจตนาเฝ้าอย่างสักนิดเลยจริงๆโอเคปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อน เติมขวานนั่น <laughs> โอเคผมจะไล่ให้เขาพับไม้นะ โอเค คิดว่าเทพมากไหมอ่ะ คิดว่าจูกเทพมากไหมอ่ะ โอ้ยเหี้ยปลาขวานจ้าไปไหนวะ ไอ้ โอเค สองคนนั้นน่าจะปั่นไฟอยู่นะโอเคเสร็จแล้ว ผมเอาสองคนนี้ก่อนเลย วิ่งมาทางนี้ด้วย อ้าวสวัสดีครับผม คนนี้น่าจะจุกบกแกวนนะดูจากทรงแล้ว เฮ้ย วนรถเป็นหนึ่งสเต็ปว่ะโอ้วิ่งโล่งๆวิ่งโล่งๆวิ่งโล่งๆ วิ่งโล่งๆแบบนี้ ไง เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน มีคน regroup กันอยู่ตรงปุ้นนะ ยังยังปล่อยไว้ก่อน เติมขวานก่อน เย็นเย็นนะครับเราเล่นแบบตั้งรีบร้อน ตั้งสามเครื่อง โอเค เมื่อกี้เขา regroup อยู่ตรงนี้นะ โอเค เล่นเนียนรัดกุมอยู่ อันแหละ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 ปั่นทำไมหนอ ปั่นทำไมหนอ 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 พื้นที่แถวนี้เขาห้ามปั่นไฟหนู เรียบร้อย อะไรมันจะง่ายได้ขนาดนั้น โอเค อ่ะฮะอ่ะ เจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิ อ้าว ไอ้นี่มันล้มตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอ๊ะผมก็ยังจะเอาไว้ตรงนี้นะ คิดว่าผมเห็นปะล่ะ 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 คิดว่าผมเห็นไหมล่ะ โอเค ตรงนู้นเขาช่วยกันแล้วนะ หิวกันอยู่ตรงนู้นด้วย เสียงอยู่ใกล้วะ เสียงอยู่แถวนี้ เอาลุงสวัสดีครับ เอ้ย อีกคนหายไปเลย <laughs> เหยื่อแล้วเจ้าเอ้ย ทำดี โอเคเขาหิวกันตรงนี้นะ <laughs> ลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไม ผมปล่อยให้แห้งตายนะทุกคน ยังมีคนดูกูอยู่ โอ้โห เรียบร้อย คนนี้เรียบร้อยแล้ว เฮียกูไปเฮียของกูน่ะ โอเคผมไล่เลยดีกว่า เหมือนเขาจะหมดที่เล่นแล้วนะ อืม เติมขวานก่อน <laughs> ไอตัวนี้แม่งล่ายากว่ะ โมริไปเลยละกัน อืม อ่าสองคนนี้ผมจะปล่อยนะ ผมจะปล่อยอะ <laughs> ปล่อยเอาไปก่อนนะครับ เพื่อนอีกคนเขาอยู่ไหนวะ เพื่อนอีกคนเขาหายวะ นะ ผมเมื่อเขาไปฮิวกันนั้นนะแต่เขาหายไปแล้วอะ โธ่อุตส่าห์ปล่อย อีกคนหายไปไหนวะ หาไปเจอผมก็หาเขาไปเจอวะ เรียบร้อยตายเลย ผมที่ผมปล่อยประจายเพราะว่ามันดูเหมือนเขายังเล่นโปรแกรมนะครับ ปิดหลุมไป ผมปล่อยเขาแล้วแต่เขาบ่กล้ามาเปิดว่ะ คือเขาหนีผมอย่างว่าผมเปิดผมปล่อยเขาอะ ผมปล่อยเขานะ <laughs> กดดันกดดัน <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า จุ๊บจุ๊บ